สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ Livable ห้องนั่งเล่นที่เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเรื่องอสังหา เมือง แล้วก็ผู้คน
ใน EP ที่แล้วเราพูดถึงปั๊มกลางเมืองกันไปแล้ว มาพูดถึงปั๊มนอกเมืองบ้าง ซึ่งก็จะเป็นย่านชานเมือง ถ้าทุกคนมาดูปั๊มชานเมืองอ่ะ มันจะอลังการเวอร์วังมากนะ มันจะไม่ธรรมดานะ คือมันแทบจะเป็นห้างย่อมๆไปแล้วอ่ะ แทบจะเป็นแบบคอมมอ โดยเฉพาะพื้นที่ชานเมืองที่แบบ เป็นมีผังเมืองสีเหลือง สีส้ม อะไรอย่างเงี้ย คือผังเมืองพื้นที่เราเนี่ยไม่ค่อยมีพื้นที่สีแดงใช่ไหมยกเว้นมันจะเป็นที่ดั้งเดิมเนาะที่เป็นตลาดสด มันก็เลยแทบจะไม่ค่อยมีห้างขึ้นนะคะ ยกเว้นคอมมอเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ปั๊มที่มีไซซิ่งแบบใหญ่ๆอ่ะ10 ไร่ ก็คือกลายเป็นพื้นที่ retail เลยนะ มีทุกอย่างอยู่ในนั้นแน่ๆแน่ๆที่ต้องมีปั๊มนอกเมือง 1 drive thru จะเป็น drive thru ของอะไรก็ว่ากันไป ว่าใครจะจูคุยจบ จะเป็น Burger King KFC หรือว่า Starbucks 1 ต้องมี drive thru อาหารและ 2 ก็จะต้องมีเหล่าแบรนด์ในเครือปตท. OR PTT OR เนาะ แล้วก็อย่างบางที่อ่ะ มี retail แบบไม่ต่ำกว่า 20-30 เจ้า มีร้านทำเล็บ มีไปรษณีย์ไทย มีเคอรี่ มีร้านอาหาร มีสเต็ก คือมันกลายเป็นพื้นที่ที่แบบ กลายเป็นพื้นที่ที่ชาวชานเมืองอะค่ะ เข้าไป ทำอะไรในนั้นเยอะมากเลยนะ เพราะด้วยความที่ผังเมือง มันไม่ได้ทำให้มีจุดที่เอื้ออำนวยต่อการสร้างห้าง มันเป็นพื้นที่สำหรับที่อยู่อาศัยค่ะ ตัว retail เราเนี้ยมันก็เลย merge เข้าไปในปั๊ม blend เข้าไปในปั๊มเลย เติมน้ำมันแล้วก็ทีเดียว คือบางคนอาจจะไม่ได้มาเติมน้ำมันด้วยซ้ำ แต่ว่ามาซื้อของ มาซื้อของ มาซื้ออาหารกินอะไรในปั๊ม ร้านนวดทำเล็บซาลอนอะไรเงี้ย อยู่ในปั๊มหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นพื้นที่แบบ ชานเมืองแล้วไซส์ใหญ่ๆ